ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออารัตไงคาร์เกอร์ห่วงอาโมริมตกงาน ภาพทางกายลูกทีมมันฟ้องนะ เมื่องานนี้ทางด้านของเจมี่คาร์เกอร์นักวิเคราะห์ของสกายสปอร์ตบอกว่าสถานการณ์ของบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูสองเขาไม่อยู่ไม่ยืดนะฮะเพราะว่านอกจากผลงานที่ทรงกับสุด ความนับถือจากลูกทีมก็น้อยนิดจากภาษากายในช่วงหลังที่ผ่านมา โดยอาโมริมเองเข้ามาทำงานแทนที่อดีตผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากเมื่อพันของพฤศจิกายนที่ผ่านมาทว่าฟอร์มแย่กว่าเดิมซะอีกชนะเพียงแค่ 5 จากทั้งหมด 16 เกม พรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วน FA คัพก็ตกรอบ 5 ในครั้งนี้ หรืออย่างว่างานนี้แค่ได้เสมอเรอัลโซซิดัด 1-1 ยูโรปาลีกรอบ 16 ทีม แบบที่อาริอันโดกานาโช ลูกทีมงอนตูดบิดใส่ หรือความไม่กินเส้นกันของลูกทีมที่ดิเอโก้ดาโรดกับรัสโซซอยลุนสารพันปัญหาภายนอกภายในทำให้คาร์เกอร์มองว่าบางทีกุนซือในวัย 40 ปีรายนี้ อาจจะแค่แวะมาอัพโปรไฟล์ยังโอลด์แทฟฟอร์ดเพียงแค่สิ้นซีซั่นนี้ในครั้งนี้หรือเปล่าไหมโดยนี่คือแมนยูชุดที่แย่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาในชีวิต หรือว่าอย่างน้อยการเข้ามารับตำแหน่งของอาโมริมยังทรงเหมือนจะดีกว่าสมัยเชนฮากแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้แสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมเลย การไล่บทความผ่านทางด้านของฝั่งเทเลกราฟฟุตบอล โดยผู้เล่นของฝั่งแมนยูเองนั้นก็ไม่ได้ตอบสนองปรัชญาฟุตบอลในระบบ 3-4-2-1 ของเขาอย่างดีพอ มีนักเตะคนไหนบ้างที่ดูดีกว่าตอนที่เทนฮากยังคุมอีกไหม โดยงานคุมหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ ตัดสินได้แค่ว่าคุณนั้นว่าฝ่า อุปสรรคได้หรือว่าจะจมอยู่กับที่ ซึ่งเวลานี้ดูเหมือนว่าอัมบริมนั้นกำลังตกอยู่ในเกลียวคลื่นแห่งผลงานบ้านๆในครั้งนี้ เอาแค่หน้างานยังคงไม่มีการยืนยันนะว่าแมนยูจะพิจารณาอัมบริมว่าสมควรอยู่บนตำแหน่งก่อนที่จะเริ่มซีซั่นหน้า หรือไม่มันยังคงมีอีกสักพักใหญ่ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ แต่ว่าเจ้าของสโมสรร่วมอย่างทางด้านของเซอร์จิมนะฮะอาราคิฟและก็แฟนบอลเรดอาร์มี่เองนั้น ก็มีสิทธิ์คาดหวังผลงานที่มากกว่านี้ โดยปีศาจแดงเหลือลุ้นความสำเร็จเพียงแค่ยูโรปาลีกแต่ว่าต้องหาทางเข้ารอบก่อนรองในเลกที่ 2 กับโซซิดัชพฤหัสหน้าในวันที่ 13 มีนาคม เพราะผลงานพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะสุ่มเสี่ยงตกชั้นในครั้งนี้เสียด้วยซ้ำไปในครั้งนี้นะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ยังเดาไม่ออกนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กัน แต่ว่าภายในกับภายนอกของทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นมันฟ้องซะแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทางด้านฮอตสเปอร์สนใจเบนจามินเชสโก ซึ่งได้รับการติดตามจากทางด้านของฝั่งแมนยูและก็เชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทางด้านสเปอร์นะฮะได้แสดงความสนใจในตัวของเบนจามินเชสโกกองหน้าดาวรุ่งของเรดบูลซัลซ์บวกซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีมโดยเฉพาะแมนยูเชลซีที่อย่างจับตามองศักยภาพของเขาในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดโดยเชสโกเองซึ่งเป็นกองหน้าในวัย 20 ปีจากสโลวีเนียโดดเด่นนะครับผมด้วยความสูงและการเล่นที่แข็งแกร่งมีทักษะการทำประตูที่ยอดเยี่ยมและความสามารถในการเล่นได้ทั้งในตำแหน่งกองหน้าและก็ปีกซึ่งทำให้เขานั้นกลายมาเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในยุโรปที่กำลังมองหากองหน้ารุ่นใหม่เพื่อจะเสริมทัพในครั้งนี้โดยแมนยูเองก็ได้ติดตามเชสโก้มาอย่างยาวนานและหลายคนก็มองว่าเขานั้นคือหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีมในระยะยาวได้โดยเฉพาะหลังจากที่การย้ายออกของคริสเตียโน โรนัลโดและก็การพึ่งพาแนวรุกที่ไม่ค่อยคงที่ของทีมในช่วงที่ผ่านมาในครั้งนี้ ส่วนฝั่งเชลซีเองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจเชสโก้อย่างจริงจังเนื่องจากว่าพวกเขากำลังมองหากองหน้าดาวรุ่งที่มีศักยภาพในการเติบโตเพื่อจะมาแทนที่หรือเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของทีมซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงปีที่ผ่านมาโดยเชสโก้เนี่ยมีทักษะนะฮะการเล่นที่น่าสนใจซึ่งตรงกับแนวทางในการพัฒนาของทีมที่ต่างเสริมผู้เล่นที่สามารถจะพัฒนาศักยภาพได้ในระยะยาวเลยนะโดยทอตแนมฮอตสเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งในสโมสรที่ไม่ยอมแพ้ในการตามล่าเชสโกและพวกเขาเองนั้นกำลังเตรียมข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงในการดึงเขาเข้าร่วมทีมเพื่อจะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกโดยเชสโกอาจจะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทางด้านของทีมในอนาคตอันใกล้นี้เพื่อจะมาเติมเต็มช่องว่างหลังจากการย้ายออกไปของกองหน้าในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยการย้ายทีมของเบนจามินเชสโกอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้โดยมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ที่พร้อมจะต่อรองราคาและการแข่งขันเพื่อที่จะคว้าลายเซ็นของดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสในครั้งนี้ช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้นะผมเบนจามินเชสโกนะฮะน่าสนใจแต่ไม่น้อยแต่ไม่รู้ว่าทางด้านของทางฝั่งตระกูลนะครับผมเกลเซอร์กับเซอร์จิมเนี่ยจะอนุมัติหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซาเวจนะฮะอัดดาโลดบอกว่าไม่ผ่านบอลให้กับฮอยลุนในครั้งนี้นะ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งล็อบบี้ซาเวจนะฮะอดีตมิดฟิลด์คนดังจัดหนักทีเอโกดาโรดในจังหวะที่มีโอกาสในการผ่านบอลให้กับทางด้านของราซุสฮอยลุนทำประตูแต่ว่ากลับทำไม่ทำในเกมที่แมนยูบุกไปเสมอเรอัลโซซิดาด 1-1 ในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมที่ผ่านมาโดยปีศาจแดงเองก็ได้ประตูก่อนในเกม นี้นะฮะจากโจชัวเซอร์ซีนาทีที่ 57 แต่ว่าก็มาโดนนะผมตีเสมอจากจุดโทษของมิเกลโอซานชาบานาทีที่ 70 ซึ่งในครึ่งหลังแมนยูเองนั้นก็เรียกว่ามีโอกาสนะฮะในการทำประตูที่จังหวะที่ดานโลดนั้นได้หลุดมาทางขวาและก็ตรงกลางก็มีฮอยรุน ที่สปีดหนีแนวรับคู่แข่งมาได้แต่ว่าแข้งทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ก็กลับเลือกที่จะล็อกเข้ากลางและก็รอจังหวะสุดท้ายซึ่งก็เป็นแพทริกเดอร์กูที่เติมมายิงและก็บอลไม่เข้ากรอบในครั้งนี้โดยซาเวตได้กล่าวว่าในระหว่างการทำหน้าที่ทาง TNT Sport บอกว่าผู้คนสามารถวิจารณ์รัสฮอยรุนที่ทำประตูไม่ได้มากว่า 18 เกมแล้วแต่ลองดูจังหวะนั้นสิเขาวิ่งขึ้นมาแล้วทำไมดาโรดถึงไม่เปิดเข้ามาสักทีถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมผมคงตะโกนด่าไปแล้วโดยฮอยรุนนั้นอยู่ข้างหน้าเขาอยู่หน้ากองหลังแล้วมันก็เป็นการจ่ายบอลที่ยากเลยนะแค่เปิดบอลเข้าไปมันเป็นอะไรที่ รับไม่ได้จริงๆผู้คนสามารถวิจารณ์ฮอยรุนแต่เขาวิ่งได้อย่างถูกต้องและก็หนีกองหลังมาได้เขากลับมายัง ไม่ได้รับโอกาสซะอีกมันเป็นสิ่งที่ยอมรับกันไม่ได้ในจังหวะนี้ของดาโรดถ้าผมไม่ผู้จัดการเขาจะโดนผมอัดอย่างแน่นอนเขาคิดอะไรของเขาอยู่ในตอนนั้นคุณคงเห็นแล้วว่าฮอยรุนเนี่ยอยู่ข้างหน้าคุณผ่านบอลไปสินั่นเป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับทางด้านของฝั่งแมนยูและก็ฮอยรุนเลยนะผมไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ผ่านบอลไปให้กับฮอยรุนนั่นเป็นตัวอย่างที่ดีของการสนับสนุนที่เขาควรจะได้รับเขาเล่นได้อย่างมีชีวิตชีวา มากจนถึงตอนนี้แต่ว่ากลับไม่ได้แสดงออกอะไรออกมาในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยบางทีผมอาจจะพูดมากเกินไปแต่มันก็รับไม่ได้มันเป็นโอกาสที่ดีมากในการทำประตูในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าด่ากันยับนะฮะซาเวจยังบ่นเลย เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงฮาร์วาร์ดนะฮะสวนกระแสปกป้องตระกูลเกลเซอร์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทีมฮาร์วาร์ดอดีตผู้รักษาประตูคนดังสวนกระแสทุกกระแสด้วยการออกมาปกป้องตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมแมนยูในขณะที่แฟนบอลโจมตีอย่างหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยช่วงหลายปีที่ผ่านมาเจ้าของทีมชาวอเมริกันนะฮะโดนแฟนบอลประท้วงจากปัญหาเรื่องที่ทำให้สโมสรเองนั้นเป็นหนี้โดยทางด้านของทางฝั่งแฟนบอลก็มักจะสวมผ้าพันคอสีเขียวและก็เหลืองเป็นการต่อต้านแต่ว่าทางด้านของฮาร์วาร์ดเองนั้นมองต่างว่าตระกูลเกลเซอร์ก็ใช้เงินไปกับสโมสรมากในครั้งนี้เช่นเดียวกันผมคิดว่าทางด้านของทางฝั่งพวกเขาเนี่ยทุ่มเทเงินให้กับสโมสรแมนยูซึ่งก็ท้ายที่สุดแล้วการวิจารณ์ของเจ้าของแฟนบอลไม่ว่าจะกับสโมสรไหนก็ตามทีถ้าคุณมองว่า แมนยูบ่อยครั้งมันก็เป็นเรื่องฝ่ายเดียว ตระกูลเกลเซอร์เป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลซึ่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจนะฮะสิ่งที่ผมพูดเสมอเพราะว่าผมเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลเหมือนกันเมื่อคุณทุ่มเงินหลายพันล้านปอนด์เพื่อจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็มีสิทธิ์ที่จะบริหารมันในแบบที่คุณต้องการเลยนะท้ายที่สุดแล้วนั่นจะพิสูจน์แล้วว่าธุรกิจนั้นดีหรือไม่ดีแต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะทำในแบบที่คุณต้องการและนั่นก็จะมาพร้อมกับคำวิจารณ์แต่ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ดีนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ